สวัสดีครับวันนี้เราจะมาติดตั้งทีวีกันนะครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เหยียดสายให้หน่อยครับ
อืม
ล็อก
ครับ
โอเค โอเคเรา ก็น่าจะหาอะไรมาล็อกตรงนี้ก็อยู่แล้วเพราะมันไอ้รับน้ำหนักมันได้แล้ว แค่ไม่ให้มันหลุด โด่งออกไปแค่นั้น
แล้ว ตัว
เชือกมามัดตรงนี้
นี้ล่ะ โอเคเชื่อฟัง
มาตรฐานเลย ตัวนี้มันคนละไซส์นะล็อกไม่ได้ เดี๋ยวเราจะล็อกกับตัวนี้ให้มันถึงกัน ของให้มันเกี่ยวออกมา เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
เปิดทีวี นี่ครับ เดินครับทีวีครับ
อืม
นี่ยังรีโมทตรงนี้ ไปหารีโมทเอาคนละอันใช้คนละอันอยู่แล้วบอเตอร์
อืม
กล่องใช้ได้ไหม
อันนี้มันก็รุ่นซัมซุง อันนี้ก็ซัมซุง
ไม่มีฐาน
นี่หรือเปล่า
เติ้ลรีโมทเปิดนะครับ
เปิดได้ไหมพี่เติ้ลเปิดดูดิลูก
อุ้ย
ตกลงไม่รู้มันคืออะไรตกลงไว้ก่อน
ตกลง
เริ่มต้น
ตัวเริ่ม ต้น
ค้นหาเหรอหรือไง ในรีโมทไหม
มาแล้ว
ต้องซิป ห้ามบันทึกของ
แล้วหรือเปล่า
เรียบร้อย
เดี๋ยว
มาแล้ว เติ้ลมาแล้ว
มาแล้ว
คุณแล้วก็หิวกระเทียมนะคะ เห็นเขากินกันเยอะๆเมื่อ
สั่งซื้อไปเยอะแยะมากมายคุณผู้ชมครับแล้วก็ตอบ
ตอนนี้โอเคแล้ว
เยอะยังทำงานได้ครับอย่างลุงป้อมนะครับ
เอาไปแย่งกันใช้กับตัวนั้นนั่นเนี่ย
ครับเรียบร้อยครับสำหรับการติดตั้งทีวีนะครับ
ไทยไปแพ้อินโด 2-5 ในช่วงต่อเวลาพิเศษซึ่งก็มีเหตุการณ์ตะลุมบอลวิวาทกันของทั้งสองฝั่งนะครับ
ของชั้นที่ คนละขนาด แล้วก็
อินฟานติโน่บอกว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในซีเกมนะครับ
ดัดแปลงได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันครั้งหน้า
อยากให้ฝ่ายจัดแข่งขันเองเราถือว่าจะต้อง
สวัสดีครับ